ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ฮะเราก็จะ มาเขาเรียกว่าสอนวิธีการ ผูกเขาเรียกว่า Account Roblox ของคุณฮะกับเขาเรียกว่าอีเมลหรือ Gmail Hotmail Yahoo อะไรสักอย่างนะ อะไรก็ได้นะโอเควันนี้เราก็จะมาสอนกันนะครับมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า คุณจะสามารถกดกดแบบกดไลค์กด dislike ให้ map ได้ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดคุณไม่ ไม่ไม่ได้เชื่อมนะมันจะกดไม่ได้นะ โอเค งั้นเราก็จะมาสอนวิธีกันนะฮะโอเค ขั้นแรกนะให้ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ให้กดมาตรงนี้นะฮะสามเหลี่ยม สามจุดตรงนี้นะฮะข้างข้างขวาล่างนะฮะถามว่าทำไมไม่ไม่แบบไปวงในวงตัดต่อเหมือนเหมือนคลิปแบบก่อนๆนะฮะ เรามีปัญหากับการ editing นะฮะคือ เป็นปัญหาใหญ่เลยแหละ คือเราแบบ มีปัญหาทางด้านที่ไม่สามารถเขาเรียกว่า เออมันอะมันแบบมันตัดแล้วหน่วงอะ <laughs> คลิปแบบภาพไม่ตรงกับเสียงอะก็เลย ต้องมาทำอย่างนี้แทนแล้วก็ลงไปลงไปเลยนะฮะไม่ตัดต่อนะฮะโอเค โอเคแล้วก็กดเข้ามานะฮะ แล้วจากนั้นนะให้เลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็กดคำว่า setting ตรง setting ตรงนี้นะฮะเนี่ย โอเคนะฮะกดคำว่า setting ไปนะฮะ แล้วจากนั้นนะฮะก็กด account info ข้างบนนี้เลยนะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะตรงนี้ฮะกดเข้าไปนะฮะ โทรศัพท์ผมช้าฮะอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งฮะ เดี๋ยวผมจะตัดสักแป๊บหนึ่งเลย โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า Account Info กันแล้วนะฮะ ให้เขาเรียกว่ากดมาตรงเห็นตรงสีแดงนี้ไหมฮะเนี่ย ข้างล่างบรรทัดล่างนะฮะ add email นะคำว่า add email แล้วให้เรามองมาทางด้านขวาตรงนี้นะฮะ นี่ฮะมันจะมีคำว่า add email อยู่ให้เรากดได้ฮะแล้วก็กดไปนะฮะสำหรับคนที่อายุไม่ถึงสิบสามมันจะเป็นอีกคำหนึ่งนะ แล้วมันก็จะไม่มีแบบไม่มีแบบ add add phone ข้างบนนี้ด้วยคือไปผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะฮะถามว่าผูกยังไงเดี๋ยวผมจะสอนในภายหลังแล้วกันนะฮะ โอเคงั้นเราก็เรามาคุยกันเรื่องอีเมลก่อน โอเค สักครู่กดคำว่า add email ไปนะฮะตรงนี้นะฮะกดเข้าไป นี่ฮะมันก็จะเขาเรียกว่า เอ่อ add มี add email ตรงนี้แล้วมีบรรทัดหนึ่งกับบรรทัดที่สองนะฮะมีสองบรรทัดให้เราให้เราใส่นะฮะ บรรทัดแรกนะฮะมันให้เราใส่ชื่ออีเมลของเรานะฮะแค่ชื่อนะ แล้วบรรทัดล่างนะฮะมันก็ ให้ใส่เขาเรียกว่า รหัสผ่านของ Roblox ของคุณนะฮะไม่ใช่รหัสผ่านของอีเมลนะฮะเป็นรหัสผ่าน Roblox นะฮะที่คุณจำได้นั่นแหละ หรือถ้าเกิดใครจำไม่ได้ก็เรียบร้อยนะฮะ แล้ว แต่มันก็สามารถผูกกับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจำไม่ได้จริงๆ แล้วไม่ได้ผูกอะไรไว้เนี่ย ก็ จี จี นะฮะ <laughs> โอเค แล้วมากด add my email ข้างบนนี้ฮะ แล้วก็แล้วจากนั้นฮะ ก็คือใส่ชื่ออีเมลของคุณลงไปนะ อย่างเช่น อีเมลที่ผมใช้มาทดลองก็คือสักครู่ โอเคนะ ไม่ต้องไปใส่ใจชื่อมันนะ ไม่ต้องอ่านนะ โอเค งั้นแล้วบรรทัดล่างนะ ก็ให้เราใส่ password ของ Account เราลงไปฮะ เดี๋ยวผมจะขอตัดสักครู่หนึ่งนะฮะ เพื่อแบบว่าเป็นความปลอดภัยของรหัสนะ เพราะผมว่ารหัสนี้คงจะใช้วิใช้ไปสักพักหนึ่งเลย สำหรับการทดลองนะ เพราะสองรหัส มันเจ๊ง <laughs> มันมันเจ๊งไปหลายรหัสแล้ว โอเค สักครู่ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ใส่ password แล้วก็ ชื่ออีเมลเรียบร้อยนะฮะ แล้วให้เรากด เอ่อ เออสักครู่ เกิดอุบัติเหตุนิดนึง <laughs> เอาละ เดี๋ยวใส่ใหม่นะ โอเคนะ เมื่อกี้เราเกิดอุบัติเหตุก็คือเราไปกดนอกกรอบมันนะฮะ มันก็เลยเด้งออกไปนะฮะ โอเค ให้เรามากด add email ข้างล่างนี้นะฮะ กดเข้าไปนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีอะไร ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ก็กดเข้าไป แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ มันก็จะบอกว่าอีเมล ได้ถูก add เข้ามาแล้วนะ แต่ว่า ถ้าว่ามันยังใช้ไม่ได้นะ นี่มันยังเป็นสีแดงอยู่ก็คือ ยังเรายังต้องยืนยันในในอีเมลของเรานะฮะ คือถ้าเกิดเรายังไม่ยืนยันเนี่ย มันจะใช้งานอะไรไม่ได้ โอเค เราจะมาสอนวิธียืนยันกันนะฮะ โอเค วิธียืนยันก็ง่ายๆนะฮะ ให้เราเข้าไปที่ เอ่อ สักครู่ เดี๋ยวออกจากแอป Roblox ก่อน เดี๋ยว ให้เราเข้าไปที่ Gmail ในเครื่องของคุณนะฮะ ที่คุณคุ้นเคยกันนั่นแหละฮะ ผมว่าหลายๆคนก็คุ้นเคยกันนะ โอเค แล้วก็กดเข้าไปที่ Gmail เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมแอดไว้หลายอันนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ ไปเอาอีเมลที่มัน นี่ฮะ god dot m p สี่ ชื่ออีเมล <laughs> Kaoxd เทพซ่านะฮะ โอเคนะ พอเราเข้ามานะ เราก็จะเจอเขาเรียกว่าอีเมลของ Roblox นะ ที่เขาส่งมายืนยัน จะให้เรายืนยันนะฮะ เนี่ย Roblox อีเมล verify อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมกากภาษาอังกฤษนะ อ่านไม่ค่อยออก โอเคนะฮะ เราก็กดเข้าไปนะฮะ รอสักครู่นะฮะ แล้วมันก็จะพูดแบบบลาบลาบลานะฮะ แล้วก็เราเราก็จะต้องมาสังเกตตรงนี้นะฮะ คำคำตรงสีขาวนี้นะฮะ verify email นะฮะ เราก็สามารถเราก็ต้องกดเข้าไปนะฮะ เพื่อยืนยันอีเมลนะฮะ ก็กดเข้าไปนะฮะ แล้วผมก็จะเลือกเปิดด้วย Google Chrome หรือ Browser ก็แล้วแต่คุณเลยนะฮะ แต่ผมใช้ Google Chrome ดีกว่ามันดูเสถียรกว่านะ โอเคนะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นว่าขอบคุณนะ คุณยืนยันอีเมลของคุณเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะได้หมวกสีเขียวมานะฮะ ก็คือเป็นหมวกแบบของรางวัลที่เราเชื่อมต่ออีเมลกับ Account เราเรียบร้อยนะฮะ ก็ ก็ประมาณนี้นะ มีแค่นี้นะฮะ ก็คือแค่นี้เราก็ถือถือว่ายืนยันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามในคอมเมนต์ของผมได้นะ โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วคอมเมนต์เพื่อกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ